สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ฮะยินดีวันนี้ดีใจมีความสุขมาก ๆ เลย Shopee ผมกลับมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อตอนก่อนที่เพิ่งตื่นมาตอนแปดโมงครึ่งดีใจมากเพราะมันปลดล็อกตอนเจ็ดโมงห้าสิบพอแปดโมงครึ่งแม่งรู้ว่าแม่งปลดล็อกบัญชีปุ๊บคือก็คือยอด Shopee ก็มาตามปกติเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการสั่งซื้อผ่าน Shopee นะผมกราบขอบคุณ Shopee ด้วยที่ให้ที่ไม่ไม่แบนผมแล้วนะครับไปแบนให้มันถูกร้านนะครับไปแบนไอ้ร้านที่มันชอบก๊อปปี้ผมไปนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับ iHAVECPU ทุกช่องทางแล้วแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วช่วงนี้นะครับช่วงโควิดไม่อยากออกไปไหนนะครับ บางคน work from home กันบางคนอยู่บ้านไม่ทำอะไร มองหาคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งก็ จาก iHAVECPU แล้วกันนะครับ ก็พยายามที่จะดูแลทุกคนให้ดีที่สุดเหมือนที่เคยเป็นมาตลอดปีที่ แปด แล้วนะครับ รามอินทราเปิดตามปกตินะครับ วันนี้จริงๆแล้วมีเครื่องที่แบบลูกค้าสั่งแบบ ให้ประกอบที่นครนายกแล้วบอกแจ้งว่าไปรับเองที่รามอินทราเนี่ย เหมือนสั่งเมื่อวานตอน กลางคืนอย่างเงี้ยสั่งเมื่อคืนเนี้ยวันเนี้ยก็ไปรับได้เลยว่าจะไปรับเครื่องแล้วที่รามอินทราก็จะประกอบให้ที่รามอินทราประกอบที่นครนายกให้แล้วก็ขนไปที่รามอินทราแล้วลูกค้าก็สามารถแจ้งว่ามารับคอมพิวเตอร์ครับแป๊บเดียวฮะไม่เกินห้านาทีลูกค้าได้เครื่องกลับบ้านเล่นแบบปลอดภัยนะครับหรือว่าถ้าไม่แน่ใจยังไงก็มาจัดสเปคกันได้ฮะ ที่ iHAVECPU รามอินทราหรือว่าจริงแล้วสะดวกที่สุดน่าจะเป็น inbox Facebook ครับ inbox Facebook น่าจะสะดวกที่สุดหรือว่าทาง Lazada Chat Shopee Chat ทาง ไลน์ แอดทางไหนก็ได้ทาง Instagram ทาง TikTok ก็ได้ จริงแล้วผมมีช่องทางในการสื่อสารกับลูกค้ามากมายนั่นเองนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากพิมพ์ Notify เพื่อไม่พลาดทุกการไลฟ์สดของ iHAVECPU ด้วย วันนี้ส่งเครื่องกันตามปกติ บางเครื่องต้องรอการ์ดจอตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับกล่องนี้นะครับ นี่คือกล่องคือกล่องที่เป็นอะไหล่เล็กๆนะครับ พวก ซี พี ยู พวกซิลิโคนอะไรพวกนี้ พวกนี้ก็จะเป็นกล่องเล็กๆที่ iHAVE ก็ขายนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก พวก แรมพวกการ์ดจออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะขายแยกได้แต่ส่วนใหญ่ที่หนักๆกันเห็นมันใหญ่ๆอย่างนี้ก็คือจะเป็นเครื่องนะครับย้ำมันอีกรอบหนึ่งกล่องอุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนลูกค้าจะได้ไปทั้งหมดนะครับ ถ้าเครื่องพร้อมจอก็อยู่ตรงนี้ครับ จะได้เมาส์คีย์บอร์ดอะไรไปอย่างนี้ ครบทั้งหมดเลยที่จริงแล้ววันนี้มีเครื่องให้ดู สอง สี่ หก หก เครื่อง แต่ว่าอยากให้ดูเครื่องแรกกันก่อน เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ลูกค้าสั่งมาเครื่องละแสนสี่เหรอ ไม่ใช่นะ โอ้ ใช่ฮะสองเครื่องนี้ประมาณ สามแสนนะครับสองเครื่องนี้ประมาณ สามแสน จบเรียบร้อยครับ เป็น double คอมตรงนี้ สามแสน แบบเดิมๆ ไม่เอาอะไรมากมายนะครับ ไม่เอาอะไรมากมาย แต่การ์ดจอจะหนักข้อหน่อยเป็น rtx สามศูนย์เก้าศูนย์ จาก ZOTAC Gaming ครับตัวนี้นะครับ ทั้งคู่นี้เป็นเคส Thermaltake Core พี สาม ทั้งคู่นะครับ Thermaltake Core พี สาม ทั้งคู่ แล้วเป็นสีดำ ลูกค้าไม่ติดตั้งชุดระบายความร้อนเพิ่มเติม กลายเป็นชุด Stock Cooler ตามปกติ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด ฮะ Gen สิบเอ็ด ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย ตรงนี้ แปด Core สิบหก Thread Mainboard นะครับ Mainboard เป็น ASRock บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม นะครับ ASRock บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม Pro โฟร์ เอ ซี คือมันจะมี Wi-Fi มาให้ด้วยนะครับ แปดศูนย์ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ ซี นะครับ Dual Antenna สอง เสา มี Hyper เอ็ม ดอท ทู ให้ด้วย Full Cover ภาคจ่ายไฟ แปด เฟสนะครับ บอร์ดเล็กก็จริง แต่เป็น บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม ที่ภาคจ่ายไฟ แปด เฟส แล้วก็ให้ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi มาติดมากับบอร์ดตรงนี้ด้วย นี่คือเป็นบอร์ด บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม Pro โฟร์ ไม่มีไฟ อาร์ จี บี แต่ Heatsink ขนาดใหญ่ ตรงนี้ ตรงนี้มี เอ็ม ดอท ทู Armor นะครับจาก ASRock Hyper เอ็ม ดอท ทู ก็คือ พี ซี ไอ เจ็ดจุดศูนย์ ครบทั้งหมดนะครับ แรมจะเป็นจาก Klevv Bolt X ฮะ สิบหก กิกตรงนี้ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ การ์ดจอ จะค่อนข้างสุดนิดนึง คือจะเป็นตัว Zotac GeForce rtx สามศูนย์เก้าศูนย์ ตัว Trinity ตัวนี้คือตัว สาม พัดลมฮะ ตัว Trinity วาง ไอ้นี่อยู่แล้ว วาง vertical อยู่แล้วเรียบร้อยนะครับ NVMe M dot ทู ไม่มีฮะใช่เออมีครับ มีมี ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ จากตัว Hikvision อี หนึ่งร้อย ตัวนี้เป็น SSD นะครับ SSD SATA ลูกค้าไม่ใส่ M. Power Supply ฮะ เป็น Thermaltake Tough Power Series ครับ แปดสิบ plus Gold จี เอฟ วัน ฮะ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold ประกัน สิบ ปี Fully Modular ถอดสายได้หมดทุกเส้น ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ เราจะเสียบเฉพาะสายที่มันจำเป็นนะครับ สายไม่จำเป็นเราก็ไม่ได้เสียบอะไรไป แต่สายทุกกล่องทุกกล่องสายเพิ่มเติมนะครับ จะอยู่ในกล่องของ power supply กล่องเปล่าตรงนี้ ก็จบไปแล้วตรงนี้ สอง เครื่องรวดนะครับสองเครื่องรวดอย่างนี้ สอง เครื่องรวดคือสเปคเดียวกันหมดเลย ไอ เจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ด เจ็ดร้อย ฮะ บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม ตัว ASRock Pro โฟร์ เอ ซี RAM สิบหก กิกจาก Klevv Bo X สามสิบสองเอ่อ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์การ์ดจอเป็น Zotac Gaming GeForce rtx สามศูนย์เก้าศูนย์ Power Supply Thermaltake Tough Power จี เอฟ วัน แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus Gold เรียบร้อย นี่คือ double คอมฮะส่ง บริษัทเดียวกัน ส่งคนคนเดียวกัน ลูกค้าคนเดียวกันนะครับ เซตนี้ สองแสนห้าหมื่น นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่เอาการ์ดจอนะครับ ไม่เอาการ์ดจอกลับมาอีกแล้วกับเคส Corsair สี่พัน ดี ตัวนี้เป็น Corsair สี่พัน ดี ตัว Airflow หน้าฉลุครับ ลูกค้าไม่เอาการ์ดจอ ก็ผมเองก็จะรวบสายที่ต่อไฟเลี้ยงให้นะครับ ลูกค้าเอาไปใส่การ์ดจอแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องนี้ไม่เอาการ์ดจอได้ไหมได้นะครับ Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ตรงนี้ แปด core สิบหก thread ฮะ สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ เทอร์โบ ระบายความร้อนด้วยอะไรครับ Arctic Freezer สามสิบสี่ e-sport Duo นะครับ ตัวนี้เป็นชุดระบายความร้อนนะครับแบบ สี่ pipe สี่ เส้น แล้วก็เป็นพัดลมแบบ Dual นะครับ ประกัน สิบ ปี Extend สิบ Year พัดลม ร้อยยี่สิบ มม สอง ตัวตัวนี้สีดำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเคสนี้ไฟ อาร์ จี บี จะไม่เยอะ มันจะเป็นตัว heatsink ที่ดำทะมึนอย่างนี้เลย แล้วเราจะได้ทำให้เห็นเมนบอร์ดเต็มๆ นี่คือ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ Pro โฟร์ นะครับ จาก ASRock มีพัดลมตรงนี้ เอ็ม ดอท ทู Armor นะครับ RAM เต็มฮะ สามสิบสอง กิก จาก Klevv Bo X เหมือนเดิมนะครับ สามสิบสอง กิกเต็มๆ แล้วก็ ดับเบิลยู ดี Black คือเครื่องนี้ค่อนข้างเน้นเป็นประมาณ หกหมื่น เนี่ย ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ หนึ่ง T ครับ นี่คือ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ฮะ สองตัวเลยฮะ double เลยฮะ เจ็ดพัน เมก สองตัว เห็นไหมครับ เจ็ดพัน เมก สองตัว ใส่ทั้งคู่เลย ตัวนี้ หนึ่ง ตัว ตัวนี้ หนึ่ง ตัวนะครับ ทั้งคู่รันบน interface พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เรียบร้อยนะครับ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เรียบร้อยทั้งหมด แล้วก็มีตัว เอส เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ กิกจาก Hikvision อี หนึ่งร้อย อีกตัวหนึ่งนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกตัวนี้ใส่เข้าไปด้วย Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์ครับ แปดสิบ plus Bronze จาก Cooler Master เอ็ม ดับเบิลยู อี ฮะ แล้วตัวชุด พัดลมนะครับเป็นของ Cooler Master ตัว Secret โฟร์ ฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ อาร์ จี บี ทรี in วัน ฮะมีปุ่มปรับไฟให้ด้วยนะครับก็หลักๆแล้วก็ครบหมดเครื่องนี้นะครับ เอ็ม ดอท ทู ดี เอ็ม ดอท ทู แบบเป็นแบบ เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ เลย ดับเบิลยู ดี Black พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ฮะ หนึ่ง เท สอง ลูก เจ็ดพัน เมกนะครับ เจ็ดพัน เมกคราวนี้นะครับ หกหมื่น อ่ะอย่างนี้ หกหมื่น หกหมื่น ผมลืมบอกไปว่ามันมีการ์ดจอค่ายแดงตัวนี้ด้วยนะ ไอ ห้าแปดศูนย์ แปด กิกครับ กลับมาแล้วนะครับมีจำหน่ายนะครับสำหรับการ์ดจอ Gigabyte ตัวนี้เป็น Gigabyte จริงๆแล้วมี Gigabyte มี Sapphire มีอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือ Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ แปด กิก Gaming ครับตัว WindForce ซี พี ยู ตัวแรงที่สุดครับของ เอ เอ็ม ดี คือ Ryzen เก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ครับ หกหมื่น นะตัวนี้ ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ครับ สิบหก คอ สามสิบสอง สี่จุดเก้า กิกครับอีกแล้วเมนบอร์ดเดิมๆฮะ Gigabyte เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ยู ดี ชุดซิงค์ระบายความร้อนเป็น Cooler Master Hyper สิบสอง Hyper สองหนึ่งสอง แอล อี ดี Turbo Red นะครับสีแดงตรงนี้การ์ดจออย่างที่บอกไปฮะ Gigabyte เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ แปด กิกความแรงประมาณ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ น้องๆ rtx สองศูนย์หกศูนย์ สูสีกับ หนึ่งหกหกศูนย์ Super ประมาณนั้นนะครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็ม เอ็ม อี ฮะจาก Adlink เอส หกสิบแปด ครับประกัน ห้า ปี สองร้อยห้าสิบหก กิก Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze จาก Cooler Master Klevv สิบหก กิกเหมือนเดิมนะครับประมาณ หกหมื่น เคส Ceramic Hunter Eagle เอช แปด ฮะ นี่คือซิงค์ลมธรรมดานะครับหรือว่าเครื่องนี้เครื่องนี้ไม่ได้บอกราคามาขออภัยด้วยแต่ตกประมาณน่ามาหลักแสนเหมือนกันเพราะว่าตัว เป็นเครื่องที่เร่งประกอบไปแล้วจะเอาไปที่รามอินทราลูกค้ารออยู่ที่รามอินทราเคสตัว Montech ตัว Air เก้าร้อย นะครับ อาร์ จี บี ตรงนี้ข้างใน ไอ เจ็ด Gen สิบ ครับ ไอ เจ็ด สิบ เจ็ดร้อย ฮะ ไอ เจ็ด สิบ เจ็ดร้อย ตัวปกติไม่คงไม่เคอะไรทั้งสิ้น มีพัดลมมาให้แต่ไม่ใช้ใช้พัดลมสำหรับความร้อนของ พี ซี Cooler ตัว จี ไอ ซี เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ เอ อาร์ จี บี อย่างนี้ นะครับนี่สวยงามนะครับแล้วก็เป็นหม้อน้ำสองตอน สองร้อยสี่สิบ มม เมนบอร์ด แซด สี่เก้าศูนย์ เอ Pro จาก เอ็ม เอส ไอ นะครับแรม สิบหก กิกการ์ดจอตัวใหญ่หน่อยคือ rtx สามศูนย์แปดศูนย์ ตัว Galax One Clip Booster นั่นเองนะครับ Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Bronze จบเรียบร้อย เอ็ม ดอท ทู เอ็ม เอ็ม อี สองร้อยห้าสิบหก กิกฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เทนะครับอย่างนี้แน่นๆได้นะครับหรือว่าที่จริงแล้วเครื่องโอ้เครื่องนี้เท่าไหร่วะเนี่ยประมาณ แปดหมื่น ฮะเครื่องนี้ แปดหมื่น เหมือนเดิมครับช่วงนี้ ตัวนี้ออกดีนะครับ Ryzen เก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้ออกดีมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่สุดของ เอ เอ็ม ดี แล้ว สิบหก core สามสิบสอง thread เมนบอร์ด Gigabyte เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ยู ดี เหมือนเดิม แรม สามสิบสอง กิกจาก Klevv Bo X เหมือนเดิม ภาษาผสมการ์ดจอ drop ลงมาหน่อยเป็น สองศูนย์หกศูนย์ ครับ จาก ZOTAC Gaming GeForce rtx สองศูนย์หกศูนย์ เอ็ม ดอท ทู หนึ่ง เท จาก ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ระบายความร้อนด้วยตัว Arctic Liquid Freezer ทู สองสี่ศูนย์ ครับ ชุดน้ำสองตอน สองร้อยสี่สิบ มม ตรงนี้นะครับ ดำๆ มีพัดลมเล็กๆ คอยเป่าระบายความร้อนที่ภาคจ่ายไฟอย่างนี้ด้วยเนาะเรียบๆ ง่ายๆ จาก iHAVECPU ครับ วันนี้มาให้ดู หก เครื่องแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างเตรียมจัดส่งทั้งหมดวันนี้ เดี๋ยวผมไลฟ์เสร็จปุ๊บก็แพ็คของเตรียมส่งไปเลยแล้วกัน แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวมีกิจกรรมแจก ซี พี ยู Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ หนึ่งตัวสำหรับการกลับมาของ Shopee นั่นเองนะครับ สุดท้ายฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางเหมือนเดิม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เย็นนี้ ว่างๆ วันนี้ผมอยู่นครนายก เดี๋ยวจะพาไปทัวร์โกดัง iHAVECPU ว่ามีอะไรบ้าง วันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผม